ให้อู้ฟังว่าเปิ้นก็ไปเช็ดไปถูไปคึงไปเช็ดนวดแล้วก็ไปถึงจุดจุดนั้นไง
จุดไหน
จุดจุดนั้นของพ่อจายเขาเอ่ยไปได้
จุดไหนอ่ะ
เอาอู้ว่าเป็นไส้อั่วอีดีกว่า
พอน่ะเหรอ
เอาอู้ว่าเป็นไส้อั่วดีกว่า
อ้า วคนละ
อ่า
นี่ก็อืม
จืด
ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
เอามาแล้วเจอกับสาวๆวันนี้เอาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
แต่ละคนงามๆกันทั้งนั้นเนอะ ชอบคนไหน
ชอบโป๊ะ
ยิงบะเหลือไว้หาสักคนหรอ
หาตึ้งเหลือ
อ๋อ
จะได้แสงแสงเสียงลุงไทยจะได้หรอ
ครับผม ได้ได้เป็นยัง
ติดมา
ครับ โอ้อันนี้งามๆแต่นั้นมีครอบครัวกันหมดแล้วก็มีลูกมีเต้า
มามีเจ้า
อ๋อมันมี
มีกาอุเลน
อ๋อครับผม ครับ
มีห้องแบบนี้หลาย
มีพ่องมันมีลายเนาะ
แม่น วันใดใครมีก็มีถ้าวันใดใครมามีก็มามี
อ๋อ
แล้วแต่อารมณ์แล้วก็ทรงผม
งามเลือกได้อะเนาะเฮาอะ
โอ้
นอแม่นนะ
แม่ ถ้ามีแฟนแฟนก็ต้องตวยมาแล้วก็อ้าย
อื
อ๋อ อะจืบ
ม
ครับผมอันนี้ถ้ามีลูกมีเต้านี่อยากจะให้ เป็นอะไรอย่างนั้นเอาเอาคนแรก
ก็เป็น
วางแผน
ราชการเป็นครูอย่างเอี้ยเจ้า
เป็นครู
แม่น
ไล่ของน้องแนนเหรอ
น้องวางแผนอนาคตไว้ว่าจึงให้ลูกเป็นแพทย์
เป็นแพทย์
อันนี้แพทย์
น้องปุยป้าย
อ๋อ อันนี้เป็นครูเนาะแพทย์เนาะ
เป็นแพทย์
ตำรวจ
ว่าตำรวจ
เป็นตำรวจดีกว่า ของน้องก็ชอบคนในเครื่องแบบเจ้าน้องแต่ลูกน้องเป็นทหาร
ดีดีเลย อันนี้สนับสนุนเลยเพราะว่าสวัสดิการอะไรอย่างมันดี
อืมแม่
พ่อแม่นี่เบิกได้หมด
อืม
ของน้องอย่างก็
แพทย์
แพทย์ แพทย์หรือว่าหมอเนาะ
แม่นเป็นหมอ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ ข้างบ้านอ้าย
อืม
ป้าใบ เปิ้นก็เป็นแพทย์อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ เปิ้นไปรับราชการเงินเนี่ยได้ ได้ตอบรับดีประเดี๋ยวนี้เปิ้นเกษียณละ
แม่
<coughs> อยู่แถวนราธิวาส รับราชการอยู่แถวนราธิวาสครับ
อือหือ
ก็ไป เจ็ด เนื้อเจ็ดตัวคือคนไข้ทหารผ่านศึกประมาณนั้น ที่โดนกับระเบิดโดนยิงโดนอย่างมาบอก แล้วน้องนันเนี่ย เปิ้นจบใหม่ เปิ้นก็อยากไปเรียนแพทย์เรียนพยาบาล เปิ้นก็ไปฝึกงานกับป้าใบ วันหนึ่งเป็นเวรป้าใบอะให้อู้ฟังว่าเปิ้นก็ไปเจ็ดไปถูไปคึงไปเจ็ดนวดแล้วก็ไปถึงจุดจุดนั้นไง
จุดไหน
จุดจุดนั้นของพ่อจายเขาเอ่ยไปได้
จุดไหนอ่ะ
เอาอู้ว่าเป็นไส้อั่วอีดีกว่า
พอน่ะเหรอ
เอาอู้ว่าเป็นไส้อั่วดีกว่า
อ้า วคนละ
อ่า
นี่ก็อืม
เปิ้นก็คึงก็เจ็ดเนาะเพราะว่าผ้าใบที่เปิ้นแก่เปิ้นเฒ่ามันก็จะเหี่ยวจะยาน
อืม อะอย่างเหี่ยว
คึง อันนั้นนะนะ
อันนั้นเนี่ยอันไหนอ่ะ
ไส้อั่ว
โอ้ย
คึงเจ็ดโอ้ไปหั่นเนาะ ไปหั่นปุ๊บมันเขียนไว้มันซักไว้
ซักซักคู่ไปหยัง
สุ สุนีเขียนชื่อป้าใบไปหันนี่ตกตะลึงแล้ว
ขอส่งพอให้รอซักแท้ก็
พ่อจายคนนี้นะ
อู้
พ่อจายคนนี้นะไอ้อย่างมาฮักคนฮักได้ว่าไปสักไว้ที่ของลับเลยสักไว้ชื่อสุนี
ลาบอย่างใด
ก็สักไว้ที่ไส้อั่วนะคะ
โอ้ย
อ๋อซักคู่ไปหยังอ่ะ
จากชื่อสุนี
อ๋
ดู
ชื่อ
อ
นี้
คนฮัก
ไอ้หันจ้ะ
ป้าป้าใบเพิ่นบอกแล้วป้าใบก็ได้เอาเรื่องนี้ไปอู้ให้น้องนันน้องนันนี่แบบว่า
เออ
สาวจบใหม่เนาะนักศึกษาหุ่นดีงามสะบึ้มเนาะ
โอ
ไออย่างคือสะบึ้ม
้
ภูเขา
ไออย่างคือภูเขา
เออ
ใส่สั้นจุดจูเลย
เออ
ใส่สั้นเลย เอ้ยแหมวันนี่มันเป็นเวรของน้องนันน้องนันก็เข้าไปคึงอ่ะ
อ่ะ
อืม
เข้าไปคึงไปเจ็ดไปรูปอันรูปนี่เนาะ แต่ไอ้ไส้อั่วนี่มันจะเริ่มขยายแล้วเนาะมันมันมัน เจอสาวใหม่เนาะ
อืม
น้องนันก็จับใจความเจ็ดไปเจ็ดมาไปอ่านพอมันไม่ใช่สุนีนี่ป้าใบนี่ขนาดแก่เท่าละ มุสานี่
อืม
มันเขียนว่าสุราษฎร์ธานีนี่
อืม
หมายความว่ามันอึงตึงเนาะไอ้อย่างคืบป่ายเนาะ
ว้าว
เออประมาณคืบคืบป่ายนะแล้วก็เลยพิจใจกันตั้งแต่วันนั้นมา
อ๋อ
ป้าใบกับน้องนันนี่ไอ้จะอู้เรื่องราชการฟังเนอะ
ราชการก็เจ้าไปได้เลยนะ
เอ อถ้าเป็นเป็นแพทย์เป็นเพื่อนได้ดีละโอเคไอ้ไปเรื่องไอ้ไปได้อู้
เออแบบเอาละ
แล้วของไอ้เสมเหรอ
ทะลึ่งเนอะ
เออ
ของไอ้เสมเหรอ
เออไส้อั่วไอ้เสมอกใดอ่ะ
อ๋อของไอ้นี่มันไส้อั่วไส้อั่วของไอ้มาเป็นออกไปทางของป้าป้อมชันๆหน่อยเดี๋ยวไป
โอ้ แล้วของลุงชัยเหรอ แล้วของลุงชัยเหรอ
มึงอ่ะ